โคโค่ Chanel จากเด็กกำพร้าสู่ราชินีแห่งแฟชั่น โคโค่ Chanel หรือชื่อจริงกาเบรียลบอนเนอร์ Chanel ชื่อที่ทุกคนในวงการแฟชั่นต่างรู้จักกันดี
คือชื่อ
เธอคือผู้ก่อตั้งแบรนด์ Chanel ที่ปัจจุบันเป็นหนึ่งในแบรนด์หรูระดับโลกที่ทรงอิทธิพลที่ Chanel เกิดในครอบครัวที่ยากจน
สุด
เมื่อแม่เสียชีวิต เธอต้องเข้าไปอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ชีวิตในวัยเด็กขาดแคลนความรักและความอบอุ่นทำให้เธอเติบโตมาพร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะสร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้กับตัวเอง Chanel เริ่มต้นด้วยอาชีพการร้องเพลงในคาเฟ่และต่อมาเปิดร้านขายหมวกเล็กๆ
อุ่น เอง เฟ่
ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากสุภาพสตรีชั้นสูงในปารีสด้วยความสำเร็จจากการทำหมวกทำให้
จาก ทำ
Chanel ขยายลายผลิตมาสู่กระเป๋า โดยออกแบบกระเป๋าที่ใช้งานได้และมีสไตล์ที่แตกต่างจากกระเป๋าในยุคนั้น
จริง
ในยุคสมัยก่อน Chanel แฟชั่นผู้หญิงจะมักเน้นความฟุ่มเฟือย รัดรูป และไม่สะดวกต่อการเคลื่อนไหว Chanel กลับนำเสนอเสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย
แต่
สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระเป็นการปลดปล่อยให้ผู้หญิงในยุคนั้นได้แสดงออกถึงความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นโคโค่
ซึ่ง นั้น โค
Chanel ไม่ได้เป็นเพียงแค่นักออกแบบแฟชั่น แต่ยังเป็นผู้หญิงที่กล้าท้าทายขนบธรรมเนียมการแต่งกายในรูปแบบเดิมๆ
ขนบ
และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงทั่วโลก เธอได้เปลี่ยนแปลงวงการแฟชั่นไปตลอดกาลและมรดกแห่งวัฒนธรรมที่เธอสร้างขึ้น ก็ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน